ครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เช้าวันที่ 30 เดือน 9 ปี 256 ครับ เข้าป่าส่องเห็ดอีกแล้วครับ นู่น ยายระเวียงกับนัตตี้เราไปแล้ว เข้าไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนเด้อพี่น้อง ครับ วันนี้ตามนางเอกช่องผมไป เอานัตตี้ยิ้มหน่อยค่ะ เนี่ย นางเอกช่องผมไปแล้ว โอ้ คุณยายระเวียงไปทางนู้นแล้วครับ ไปครับ เข้าไปหากัน เข้าป่าใหม่พี่น้อง สว่างแล้วตอนนี้ ไปบุกป่าใหม่ เขาอีกหนึ่ง พักครึ่งเวลาครับ นัตตี้ผมนั่น เอ้ย พักครึ่งเวลา ขณะนี้ 6 โมงแล้วครับ โมงเช้าแล้ว พักก่อนครึ่งเวลา ไปต่อกันพี่น้อง สว่างแล้วแดดออกแล้ว ไปต่อกันเลย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา เอา เริ่มสว่างแล้วก็เริ่มถ่ายแล้ววันนี้ คืนถ่ายได้ไม่ค่อยชัด ขวัญเอ้ย ขวัญมาหนึ่งดอก วันนี้เดินไกลหน่อย ฟังเสียงหอบ ก็เดินเลยกันหมด เราก็เก็บตัวพี่น้องเนาะ มันหักเลย <laughs> เดินเลยกันแล้วก็เก็บเลย อีกดอกหนึ่ง อยู่ อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ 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 สองดอกแล้วครับพี่น้อง เห็ดหน้าอ่อน ไป หาต่อไปเฮา เห็ดเพชรพี่น้อง เอา
มันกินอร่อย
แล้วแต่คนชอบเนาะ เห็ดนี่เนาะ ใช่ไหมคุณยาย นี่เอง แล้วแต่คนชอบเนาะ เห็ดเพชรนี่เนาะ
ยายชอบ ยายชอบ
ข้างในโน่นโน่นโน่น แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนมัก เห็ดเพชร เห็ดเพชร เห็ดเพชร
มันกำลังงามเนาะ
นี่เอง ต้นไม้ก็บัง
ต้นไม้ก็บัง
ไป เก็บ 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 คุณยาย เพชร เห็ดเพชร หนึ่งดอกสวยๆ เอ้ย หน้าอ่อน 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 จะตัดตีนมันหมดออกหมดแล้ว ให้ดูเฉยๆว่ามันยังนี่อยู่ เห็ดหน้าอ่อนพี่น้อง หาต่อนะเฮาเนาะ พอเดินเลยกันหมดเราก็แงะตัวพี่น้อง แงะอย่างเดียว ไม่ขาด เดินเลยกันหมดเราก็แงะตัวบัดนี้ แงะ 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 แงะเข้าไป สองดอกแล้วกอแดงพี่น้อง แงะเข้าไปตรงนู้นอีกดอกนึง ข้างในดอกตุ้มๆอีกดอกนึง แงะ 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 แงะอีกเดียว อ๋อ แม่แดงเถือกเลย ฮึบ แงะอย่างเดียว ฮึบ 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 แงะเข้าไป ที่ตัดตีนไป ปั๊บ สามดอก สวยๆ ไปหาต่อ เก็บแหละ ทุกเห็ดแล้ววันเนี้ยเนาะ นัตตี้เนาะ
เห็ดน้ำมันปูจ้า
<laughs> เก็บทุกเห็ดละ นัตตี้ว่า
เอาทุกเห็ดแหละวันนี้
เริ่มสว่างก็เริ่มเก็บทุกเห็ดละ อ่ะ
จ้ะ เห็ดน้ำมันปู
นั่น คุณยายไประเวียงกับคุณยายนี่ก็เก็บอยู่นั่น ว้าย
เก็บแล้วยัง
เห็ดมันปู ขึ้นสวยเลย พากันนั่งเก็บมันปูแล้วพี่น้อง เห็ดมันปู โอ้ย เหยียบ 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 คุณยาย เหยียบ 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 พากันนั่งเก็บเห็ดมันปูแล้ว
เหยียบลงเถอะ มากเหยียบที
เอางั้นเลยนี่ เหลืองอร่าม ขายกันกลางเขาเลยนะคุณยายเนาะ นั่นน่ะ ขอซื้อขายกันกลางเขาเลยเนาะ
ไม่รู้ว่าสด สดเลย มาจากไหนกัน บ้านอยู่โคกสะอาด ลงตะคองนี่แหละ
อ๋อ ทางละหานทรายนี่ ครับ ซื้อขายกันกลางเขาเลย บรรยากาศซื้อขายกันกลางเขาเลยครับพี่น้อง นี่ เด้อพี่น้อง มาซื้อขายกันกลางเขานี่เรา โอเค ช็อตนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องเขยผำไผคนหากินนะครับ เอาทั้งเห็ดทั้งหน่อโจด เนอะ
เอาหมด เอาหมด
เอาหมด
เอาได้กินได้ เอาหมด อุ้ย หน่อใหญ่จริง อุ้ย ขออภัยเด้อ
สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับ วันที่ 30 เดือน 9 ปี 2566 ครับพี่น้อง นี่ ขายกันอยู่ในป่ามั่งแล้ว เมื่อกี้นี่คุณยายระเวียงกำลังนั่งทำเห็ดอยู่ระหว่างรอสมาชิกกลับมาครับ
เก็บใหม่
เก็บเอาใหม่ ขายหมดไปแล้วในป่า โอ้